ไปที่เดิม เร็วเลยเดี๋ยวรถมา เลยเร็วเลยให้เร็ว รถมาแล้วไปเร็วๆน้ำลายเนาะ น้ำลายหกน้ำลายย้อย มาเร็วๆ อ้าว อ้าว โอ้ยอ้วนมันทำไมรู้ดีจังว่าไอ้อ้วนน่ะออกก่อนออกแม่ก่อน ก่อนออกแม่ก่อน เสียงอะไรวะเสียงนกอะไรวะ อ้วนออกแม่ก่อน ออกก่อนที อ่ะ ไปเลยรถมาแล้วเสียงรถมาแล้ว อ้าวภาพดีๆรถลุกรถไปเลยวิ่ง วิ่งเลย ว่า อ่ะไอ้ดังไอ้ นวลรถมานวล เอาลิ้นดำมังนี้ ลิ้นดำมังนี้ ลิ้นดำมังนี้ ดำมันกระดูกอ่ะ ดำมีกระดูกด้วยอ่ะ เขี่ยวมังนี้ เขี่ยวก็แม่แกะให้ทุกทีไปกินเลยไปกินเลย น้องกิน เดี๋ยวแม่แกะก่อนแม่แกะก่อน แกะเองก็ไม่เป็นกินข้าวอ่ะ คนอื่นเขาทำเป็นไอ้เขียวทำไม่เป็น อ่ะ อ่ะ กินข้าวลูกกินก็ เร็ว เขียวมากินข้าวก่อนมา เดี๋ยว กินข้าวก่อนเร็ว ลิ้นดำกินหมดแล้วเนี่ย เอาข้าววางไว้อย่างนี้แล้วเขาก็กินหมดเลยสิ อ้วนไปแล้วเดี๋ยวมันก็วิ่งมาใหม่แต่มันกินแป๊บเดียวไอ้อ้วนนะ หมดแล้วลิ้นดำหมดแล้ว ลิ้นดำเก่งจังวะวันนี้ หิวหรือไง ฮะ ลิ้นดำหิวเลย กินหมดก้อนเพื่อนเลย มาแล้วอ้วนนะ อ้วนหมดแล้ว หมดไวจังเลย ฮะอ้วน รถมาเห็นไหมอ่ะ เห็นรถมาไหมอ่ะ เอารถมาแล้ว เร็วๆเลยรถมา รถมาเร็วๆเลยแน่ แน่นั่น นั่น มาแย่งเขาทำไมเนี่ย ไอ้อ้วน ครับ ไปเลยเขี้ยวอดกินเลย เลือกเกินนะไอ้อ้วนเนี่ย อ้าวอ้าวหกแล้วเขี้ยว เขี้ยวทำหกแล้วเขี้ยว เขี้ยวอ้วนทำหกแล้วอ้าวหกแล้ว <laughs> ดูความฉลาด มันหกแล้วไอ้อ้วน ดูดิว่าคาบมันเข้าไปเฉยเลยดู เป็นคนอะไรอย่างงี้วะ เขี้ยวหกเร็ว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  เขี้ยวแล้วมันทำหกแล้ว แม่บอกกินเร็ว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 อ้วนมาเห็นไหม มันหกไหมไรอ้วน รถมา เที่ยวรถมาเขี้ยว เที่ยวรถมา พอแล้วลูกลิ้นดำไม่แย่งน้องละมันไม่ได้กินเลยเขี้ยวอ่ะ แม่บอกแล้วไปกินกระดูกอยู่นั่นนะอดข้าวเลย ลิ้นดำ ลิ้นดำไม่เอาแล้วหมดแล้ว มันอย่างนี้นี่เองโดนแย่งอยู่เรื่อยเลย อ้วนนี่มันร้ายกาจนะไอ้อ้วนนะ อ้วนมันร้ายจริงๆเนาะเกี้ยวเนาะ แย่งกินหมด คาบไปเฉย หมดเลยหมดกัน อิ่มมา ฮะ ไอ้เขี้ยวอิ่มมา ตัวน้อยก็เข้าก็งั้นแล้ว ยากตัวน้อยก็เขา แย่งไปหมดเลย ไม่ได้เรื่องไอ้อ้วนนะไม่ได้เรื่อง เราลิ้นดำเนาะ ชอบแย่ง ชอบแย่งไอ้เขี้ยวอ่ะ